เอาแล้วเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กลับลงมาเล่นกันต่อครับในครึ่งเวลาแรกครับมีประตูเดียวครับเป็นของทางด้านมออโต้ครับจากประตูของกิจครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้เอ้าแล้วจังหวะสุดท้ายรับเข้าซองครับอาร์ต เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ดูดบอลลงมาสวยครับ แม่จะล็อกหลบไม่ได้ เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ เล่นเร็วกลับมา ดึงลูกนี้ยังขึ้นเร็วไม่ได้ครับดาร์คฮอสครับ เปิดยาวขึ้นมาชายหม่งทิ้งได้ แล้วกลับกลับมา ขึ้นมาทางขวา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเขาวันนี้ก็ยืนตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ยังทำได้ดีเอ้าแล้วตัวนี้แตะเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายทีนึงไม่ผ่านครับโอ้โห แถวสองยังเป็นของมอโต้ครับ บอล ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ขึ้นมาทางซ้ายโอ้โหบอลดูจังหวะนี้โดนประกบติดแล้วเล่นยากครับเอามงทิ้งมา ลึกกลับมาเฮง โอ้โหเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยใครจับกันครับให้ออกมาทางซ้ายเต้ แล้วก็จะลุยมาจังหวะนี้โอ้โหโดนลุมสองแล้วขโมยบอลออกมาแล้วไปเข้าด้านหลังครับ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ บอลยิงไกลลูกนี้รับโอ้โหไม่ติดครับบีแต่ก็ยังเซฟได้ครับ แล้วไหลเล่นเร็วเลยครับให้ออกมาทางขวาครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางซ้ายครับเฮง โอ้โหจะคืนหนึ่งสองมาไม่ดีเตะฉลับนิดนึง อย่างเป็นมอโต้ถาทิ้งมาแล้วสองคนโอ้โหไหลหลังลูกนี้ไม่ดีจะให้ติ๊กครับ จังหวะสุดท้ายครับ ไปลูกทุ่งของมอโต้ครับ ติดบล็อกลิม ให้ออกมาทีโอว่างครับติ๊กขึ้นทางขวาครับจังหวะนี้เปิดชันแลบแล้วก็ออกหลังไปครับ ตัวสำรองแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยยังไงเดี๋ยวเถิบออกมาหน่อยครับมอโต้ครับผู้ตัดสินดูด้วยครับ รู้ว่าลุ้นครับแต่ออกมาหน่อยครับ โอ้แล้วตอนนี้เดฟจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับ ไม่ต้องไปเถียงกันเองครับไม่ต้องไปเถียงกันเองครับเพลงกับเดฟไม่ต้องไปเถียงกันเองครับ ฟังผู้ตัดสินอย่างเดียวครับ ฟาวไม่ฟาวบางครั้งไปขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสินได้ครับเออนั่นแหละครับดีครับ สมานฉันท์กันไว้ดีกว่าไม่ต้องไปเถียงกันเองครับ ถ้าเถียงเนี่ยไปเถียงผู้ตัดสินครับว่าให้ฟาวได้ยังไงครับแล้วก็ขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสินครับ ฝ่ายตรงข้ามกันไม่ต้องไปเถียงกันเองครับ ไหลมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังไปตรงตัวครับจังหวะนี้มอโต้ได้ลูกสูตรครับ โอ้จังหวะของดาร์คฮอสวันนี้เล่นต้องบอกว่ายังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ แล้วในครึ่งเวลาหลังก็ยังไม่มีตั้มครับถูกถอดไปตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับ โอ้ยังไม่ออกครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปเลยครับ บีเปลี่ยนออกมาตั้งอีกทีทางขวาครับ
แม็กครับ
แม็ก เดฟยิงโอ้โหติดเซฟเต็มๆครับอาร์ตนี่ super save อีกแล้วครับ โอ้โหนี่เซฟเป็นว่าเล่นครับวันนี้สำหรับผู้รักษาประตูของมอโต้ครับอาร์ต เดฟเปิดไม่ผ่านอีกทีชันหลับออกข้างไปครับ ไปทิ้งออกมาได้แถวสองก็ไม่มีใครครับบังให้ผู้รักษาประตูเล่นครับบี จะเอาตั้มลงมาแล้วใครจะออกครับถอดโปเต้ออกครับ เอาตั้มลงมาตอนนี้เสริมเกมรุกแล้วสำหรับดาร์คฮอสครับเช่นเดียวกับทางด้านมอโต้ครับโอ้ตอนนี้ถอดเอาติ๊กออกมาครับเราส่ง คิวลงมานี่เอาอาวุธหนักลงมาอีกคนครับ ก็เก็บบอลลงนิ่มมากครับจังหวะนี้ ลิม เปลี่ยนข้ามฟ้าออกมาทางซ้ายครับบอล ยิงไก่แล้วก็โอ้ยโดนขาครับ โอ้โหนี่เป็นทีเด็ดเลยบอลครับจังหวะยิงจากแถวสองครับ โอ้โหเหม่อไม่ได้ผู้สาวตูแล้วเมื่อสักครู่ เอาแล้วเก็บกลับมาได้เฮงยิงอีกทีก็ไม่ตรงต่อครับ โอ้ปล่อยให้ผ่านง่ายเลยเมื่อสักครู่ครับชายครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา สาดยาวมาลูกนี้ก็โอ้โห มันลึกเกินไป
กระชากมากระชากมา เติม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  หลังเข้า เอาดิแจ็คเก็บดิไปดิแม็กดิ
เปิดยาวมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้แม็กได้ยิงครับไม่ตรงกรอบจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ จะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ โอ้ ถอดชายเอาไปส่งลงครับตอนนี้ครับสำหรับมอโต้ครับ กอล์ฟสาดยาวขึ้นมาเอาเก็บบอลได้ครับ แล้วป่าเข้ามาลิฟต์แต่ทำชิงลูกนี้ตามรู้อยู่แล้วครับแต่แล้วจะไปเล่นต่อแจ็ค ให้ตรงกลางสวยครับเฮงทางขวามีประคองอยู่เฮงจะแหวกตรงกลางไม่ดีครับโอ้โหลูกนี้เราเสียบอลกลับมาบอล จะแตะหลงก็ไม่ได้ครับเพื่อนสิไม่ได้ว่าอะไรสาดยาวขึ้นมาก็หรือเกินไปครับ โอ้ทุ่มเร็วเลยครับตามพักลูกนี้ยังเก็บได้ครับดาร์คฮอส เปลี่ยนแกนข้ามฟากทางขวาโอ้โหจังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ พยายามจะเร่งเกมก็สำหรับดาร์คฮอสครับประตูพวกเขาตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับมอโต้ครับ ทุ่มยัดเข้ามาตรงกลางครับบางอยู่ลูกนี้แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับ
เข้ามาเข้ามาครับเข้ามา
ลิม
บังบังบัง
โอ้จังหวะนี้ไปเข้าด้านหลังครับระวังครับ เล่นเร็วเลยครับให้ทางขวาครับ แม็ก เฮง ชิปมาลูกนี้แจ็คมาเก็บบอลลงไม่ได้แล้วจังหวะนี้จะสวนกลับครับ เปลี่ยนทางซ้ายครับชิงจังหวะเดียวไม่ตรงเพื่อนครับแต่หนุนทิ้งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง บอลตกลงมาเป็นของมอโต้ครับบอลให้ทางทรง ทางขวาจ่ายไม่ผ่านครับแล้วดักกลับมา เฮงคืนลูกนี้แล้วไปต่อสุดเส้นมาจังหวะสุดท้ายหักข้อมาแล้วก็โอ้โหตรงกลางยังเป็นกิจอ่าเป็นคิวครับลงมาช่วยเกมรับครับแล้วจะโยกโอ้โหรู้ทันเลยครับ แล้วดักขึ้นมาไปเองทางขวาครับมอโต้คนเดียวยิงหักข้อมาก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ ขึ้นมาคนเดียวแบบนี้ก็ต้องตัดสินใจยิงครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับดาร์คฮอส
แหงมาแหงกลางแหง
อ้าวแล้วโตไม่เข้าใจกันอีกแล้วนะจังหวะนี้
เฮงบอลแหงแหงขอบอลแหง แหงไปขอบอลแหง นิ่งนิ่งนิ่ง
ดักกลับมาได้แล้วเปิดทิ้งขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ
ตั้มนี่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 
เอง พาหลบมาหนึ่งคนสองคนแล้วโอ้เลี้ยงบอลยาวครับเอาแล้วจะสวนกลับสองต่อสองครับบอลนี้ มอโต้สามต่อสอง รอจังหวะอยู่แล้วไหลออกมาทางซ้ายที่สองโอ้ไม่ทันครับจังหวะนี้ให้เผื่อไปหน่อยครับ
เฮงเดินเฮงเดินลงนี้
จะทุ่มเร็วนี่ก็ทุ่มไม่ได้นะดูว่าเปลี่ยนทุ่มครับให้บอลขึ้นมาทุ่มเองครับ ทุ่มยัดเข้ามา บอล คือลูกนี้ส่งช้าเกินไปครับแล้วดักกลับมาได้ครับเดฟ โอ้โหแทงลูกนี้ เอาเตะชันแหลบอีกมาครับรับเข้าซองครับอาร์ต ทุ่มไกลเลยครับให้ยาวขึ้นมาโอ้โหตูดบอลลงสวยมากกิวไปสุดเส้นแล้วจะหักข้อกลับมาตัวตัวเองออกหลังไปอีกครับมา ตั้งเตะเล่นเร็วแล้วครับมาเดี๋ยว ดูว่าดาร์คฮอสจะขอเปลี่ยนตัวที่ต้องรอลูกตายก่อนครับ ให้เร็วขึ้นมาแม็ก เฮง โอ้โหดูครับบอกให้เพื่อนขยับกันหน่อยครับ เฮง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แป๊ก ข้ามฝ้าออกมาเฮง เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ คืนอีกทีนึงแจ็ค ให้มาเฮงยิงหักข้อเตะทิ้งออกมาก๊อฟจังหวะสองตั้มยังไม่ยิงครับลูกนี้โดนพัวพันอยู่แล้วโดนท้ายเล่นที่บอลเยอะมาก แต่ยังได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับสำหรับดาร์คฮอสครับ เราจะมีการเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับ โอ้ถอดแม็กออกครับส่งนั่นสองลงไปครับ ปั๊มบอลกันจังหวะนี้เอาไปดึงเสื้อผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ลืม เปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านแป๊กโหม่งทิ้งออกข้างเลยครับหน้าจังหวะนี้ เหมือนโหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวใครจะออกครับ โอ้ถอดนั้นทรงออกครับสำหรับมอโต้ครับ เอาชายกลับลงไปใหม่ครับลงไปช่วยเพื่อไล่บอลอีกทีครับตรงกลางครับ เป็นฟรีคิกครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับดาร์คฮอส เพาะเล่นสั้นบ้างครับแป๊ก เปลี่ยนเอาไว้ตั้งทีทางขวาเพลง เปิดยาวมาก็ไม่ดีนะจังหวะนี้โอ้โห ตัดสินใจไม่ค่อยดีในจังหวะสุดท้ายหลายๆครั้งครับสำหรับดาร์คฮอสวันนี้ครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับมอโต้บอล โยนยาวขึ้นมาเอ้าลงโป่งลูกนี้แม่ บอลยังเข้าซองเราเล่นเร็วเลยครับดาร์คฮอสเปลี่ยนการขึ้นทางขวาเพลง ให้มาขวาสุดไม่ผ่านครับยังเป็นบอลครับเตะทิ้งออกไปได้ เราจะสวนกลับ ลูกนี้ยังเป็น Dark Horse ครับเก็บบอลกลับลงมาตั้มดึงบอลหลอกสวยแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหปัดทิ้งครับอาร์ตมงอีกครั้งหนึ่ง จังหวะสองยังเป็นของ Dark Horse ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับโอ้โหระวังเลยไปดูเพื่อนครับ โดนใบเหลืองไปเลยครับมออโต้ครับจังหวะนี้เตะไม่โดนบอลเลยครับ ก็ถือว่ามาแล้วนี่ครับจังหวะมันเสียเปรียบด้วยแล้วเตะไม่โดนบอลแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับเปลี่ยนตัวครับ โอ้ถอดคิวออกส่งกิจลงแล้วครับ โอ้ยกเท้าสูงขึ้นมาจังหวะนี้กอล์ฟตีลังกาเลยครับ ที่ตีลังกานี้ไม่ได้โดนหัวครับแต่ตีลังกาเนี่ย ท่าทางท่า action จะเยอะครับก๊อฟนี่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เปิดยาวขึ้นมามงได้ครับเฮง พี่ต๋องกระดกลูกนี้ไม่ดีครับชายเตะออกข้างหรือเปล่าออกไปแล้วครับ ไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับของดาร์คฮอสครับ โอ้ตอนนี้ก็ต้องพยายามเปิดเกมบุกครับสำหรับดาร์คฮอสครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ สกอร์เนี่ยมันบังคับให้พวกเขาต้องเปิดครับ แล้วโอ้โหเดฟแม่จังหวะนี้บอลมันมาข้างหลังครับมงทิ้งได้ ตั้ม โอ้ข้างหน้าตันต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ปาร์คเปิดยาวไม่ถึงเพื่อนครับโมงทิ้งออกไปเลยครับ เอาไปลูกทุ่มครับ ตูมยัดเข้ามา ข้างหน้าแจ็คจังหวะนี้เจอกอล์ฟเตะทิ้งออกไป ยังได้เป็นเตะมุมครับสำหรับดาร์คฮอสครับ โอ้ถ้ามออโต้เกมนี้เก็บสามคะแนนได้นี่ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์อยู่ครับ เกมที่แล้วไปพลาดเสมอมาครับ ตูมยาวขึ้นมาโอ้แล้วสองคนจังหวะนี้ยังไงฮะไม่เข้าใจเอ้าแล้วไปขโมยบอลจังหวะสุดท้ายเก็บได้ด้วยทางซ้ายจะลุยมาติดบล็อกออกหลังโอ้เฮงไป เล่นลูกนี้ช้าเกินไปครับตัดสินใจนานไปหน่อยครับ ตัดเข้าในมาได้กลับแล้วชายยิงชาแลบแล้วก็ออกหลังไปไปเตะมุมอีกทีทางด้านขวาครับ เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลังครับยังไม่รวมช่วงทดเจ็บครับ เตะมุมในด้านฝั่งขวาครับของมออโต้ครับ เปิดยัดมาที่เสาแรกโอ้โหไม่โดนใครเลยครับ แต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยให้สัญญาณเป็น โดนผู้เล่นของดาร์คฮอสครับจังหวะนี้ครับดูมือสัญญาณจากผู้ตัดสินครับหลายๆครั้งครับจะรู้ว่าใครได้ทุ่มครับ ให้ออกมาทางขวาครับลิม โยกข้ามาสวยครับตรงกลางอูจับลูกพยายามจะคืนแต่ว่าคืนแรงไปหน่อยครับชายโหม่งตั้งแล้วดูครับ ไปแซงจากด้านหลังได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับ เป็นตั้งเตะเลยครับ เปิดยาวขึ้นมาแจ็คคืนเพื่อลูกนี้ถึงหรือเปล่าสองโอ้โห ยังมีตัวเข้ามาประกบอยู่ครับ โอ้แล้วกอล์ฟนี่ก้มไปต่ำๆมากๆบางทีต้องระวังครับ ยังได้ไปลูกทุ่มในด้านขวาครับโอ้อีกสามนาทีเศษๆแล้วเกมในครึ่งหลัง ประตูเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ในครึ่งหลังยังไม่มีขยับครับ กิจพามาเองอ่ะหลบสวยแล้วตอนนี้คืนกลับมาลิ้มให้ตรงกลางสวยครับชายโอ้แล้วจังหวะนี้ฟาวอีกแล้วครับเบฟต้องระวังครับนี่โดนใบเหลืองไปแล้วครับ โอ้ถ้าจับพัตผูโดนใบเหลืองที่สองนี่ยุ่งแน่ครับสำหรับดาร์คฮอร์สครับต้องระวังดูเพื่อนหน่อยครับ จังหวะฟาวไปแล้วครับดูเพื่อนเลยครับ เอาน้ำไปดูเพื่อนหน่อยครับจังหวะนี้โดนเต็มๆครับ โอ้แล้ว ถือว่าไปฟาวแบบนี้บอลไม่เป็นใจด้วยครับสำหรับดาร์คฮอร์สครับจะไปฟาวแบบนี้ไม่ดีครับ เพราะว่านอกจากจะเสียเป็นลูกตั้งเตะแล้วเนี่ยก็จะไปเสียเวลาด้วยพวกเขาตอนนี้ต้องการเวลาแล้วก็ต้องการประตูครับ อ่าถ้าไปเสียฟาวบ่อยๆแบบนี้มันจะเข้าทางมอโต้ได้ครับดึงช้าครับจังหวะลูกตั้งเตะลูก set piece ครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้กลางสนามบอลจะยิงหรือเปล่าครับยิงครับแม่ติดบล็อกแล้วก็ปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับ ตูมยัดเข้ามากิจ มายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เอาครับตั้งเตะของดาร์คฮอร์สครับจะเล่นยังไงครับเล่นสั้นครับ แบ็ค เบฟ มองข้างหน้าแล้วสาดทิ้งขึ้นมาไม่ผ่านบอลครับโหม่งตั้งมาตรงกลาง ไม่มีใครครับติดบอล ล็อกเอากลับหลังโอ้โหลูกนี้ อยู่ดีๆเกือบจะเสียบอลครับบอลโต้มาดูครับแล้วจังหวะที่ใช้ตัวบังแล้วคืนกลับมาบอลเปิดมาสวยด้วยครับขึ้นทางซ้ายครับออโต้มีเพื่อนวิ่งแลบหลังไปครับตัดเข้าในทางขวาว่างอยู่เอ้าแล้วไปเนี่ยไม่ยอมจ่ายบอลครับ จังหวะสุดท้ายแจ็คดึงกลับมาตั้งกันใหม่ครับตั้ม สี่แล้วให้มาตอนนี้ตั้มไปต่อครับ เล่นหนึ่งสองทางซ้ายพี่ต๋อง เปิดยัดกลับมาไม่ดีแล้วจะสวนกลับครับให้สั้นๆมาใช่ จิตโอ้โหจับบอลล่างไปอีกครับแล้วก็ฟาวไปแล้วครับลูกนี้ครับ เล่นเร็วแล้วดักฮอสตอนนี้โอ้ตามกระโดดผมสวยมากครับขึ้นมาทางซ้ายแล้วยิงเสาแรกติดบล็อกเอ้าแล้วไปกักกันนิดนึงแตะทิ้งออกมาได้ครับออโต้ยังเป็นบอลของดาร์คฮอสครับได้บุกต่อครับ เฮง พาหลบมาแล้วให้โอ้ตรงกลางไม่มีใครครับโอ้แถวสองเป็น Dark Horse ครับแจ็ค แป๊กตั้งป้อมเรายิงไกลโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ แล้วจังหวะนี้ไม่โดนใครด้วยผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันสองนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังโอ้โหยังพอมีเวลาครับอีกสองนาทีเศษๆครับรวมช่วงทดเจ็บ ปาดยาวแล้วก็ลูกนี้แป๊กงงได้ครับ ออกข้างไปไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายทีครับสำหรับมอโต้ครับโอ้ตอนนี้ดึงช้าแล้วครับจังหวะหยุดเกมจังหวะทุ่มครับโอ้เดฟต้องไปเก็บบอลมาให้เลยครับแม่จังหวะนี้เร่งให้ เล่นเร็วหน่อยครับ เราจะมารับเข้าซอกเล่นเร็วอีกแล้วครับ สองโอ้ใจร้อนครับแม่ลูกนี้ครับดักบอลได้แล้วตวัดยิงเลยครับ ตอนนี้ต้องมีสมาธิครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ
ไปบอกให้ผู้ตัดสินทดเวลาห้านาที
อ่าแล้วเก็บมาได้ครับ ขึ้นทางขวาอ้าวแล้วจังหวะนี้เตะทิ้งออกไปเลยชายนี่เป็นตัว แม่สกัดบอลอยู่แล้วครับถนัดเลยครับการ สกัดบอลเอาแล้วจังหวะนี้เจ็บยิงยัดมาบอลสุดท้ายออกหลังเป็นเตะมุมโอได้กดดันต่อครับ นำแค่ประตูเดียวครับมองอโต้นี่ไว้วางใจไม่ได้พวกเขา ถ้าเสียขึ้นมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่ยุ่งครับเอ้าแล้วตรงลูกนี้ติดเซฟยิงอีกทีหนึ่งบอลเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับโอ้จังหวะเตะมุมเนี่ยไม่มีสมาธิมอโต้ครับจังหวะบอลเปิดออกมาแล้วนี่ยังไม่ได้ดูลูกบอลเลยครับไปดูเด็กคนครับ โอ้แล้วเหลือเชื่อจังหวะนี้เป็นเซนเตอร์ฮาร์ฟเติมขึ้นมาโมงครับจังหวะแรกเหมือนไม่ดีครับเช็ดมาตรงกลางครับแล้วแป๊กครับวิ่งมาโมงลูกนี้หายเลยครับ โอ้โหนี่ครับเป็นเอลชาโลบี้ครับโมงเช็ดมาให้ครับ ตัดผมตรงนี้แล้วมันมีทีเด็ดครับ โอ้โห จาก จะเนี่ยกำสามคะแนนอยู่ในมือตอนนี้เหลือแค่หนึ่งแล้วครับสำหรับมอโต้ เดฟ ตามเปลี่ยนการทางขวาเฮง ดึงช้านิดนึงแล้วไหลไม่ผ่านครับบังออกข้างไปเอาไปลูกทุ่มครับ โอ้หนึ่งแต้มนี้พอใจครับดูครับดาร์คฮอสไม่รีบครับ
ตอนแรกบอกจะเอาห้านาที
เป็นลูกทุ่มกินแดนอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห เอาแล้วครับดาร์คฮอสครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับ เป็นลูกทุ่มแดนด้านขวาครับของดาร์คฮอสครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้เข้าซ้ายยิงฉลับที่สองคืนไม่ดีครับข้างหน้า ให้มาโอ้ทางขวาว่างครับบอลสุดท้ายจับแล้วดูครับ โอ้โหไปได้คืนนิ่งๆยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห เป็นไงไล่ช่วงท้ายเกมครับนี่ครับ สตาร์โค้ชออกมาครับสตาร์โค้ชออกมาครับ โอ้โหมอโต้เหลือเชื่อนี่ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้จังหวะนี้ต้องให้เครดิตเลยครับโอ้กิจครับ วันนี้ยิงสองประตูครับคนเดียวครับปูแล้วประตูนี้สำคัญจริงๆครับสำหรับมอโต้ครับ จะเก็บสามคะแนนได้หรือเปล่าครับโอ้โห นี่ครับผมพลาดแค่ครั้งเดียวนี่ครับทางด้านดาร์คฮอร์สไปชะล่าใจครับ ตีเสมอนึกว่าจะกลับมาแล้วครับโอ้โหที่ไหนได้ครับยังมีครับมอโต้เหลือเชื่อครับนี่ต้องบอกว่า มีไฮไลท์ช่วงท้ายเกมสองลูกติดต่อครับ โอ้โหนี่เกมนี้ถ้าไม่ได้สักคะแนนครับดาร์คฮอร์สครับ โทษใครไม่ได้ครับนี่ไม่มีสมาธิครับคราวนี้ไม่พลาดครับหม่งทิ้งออกมาจังหวะสองเก็บได้หน้ากรอบครับ ให้ออกมาทางขวาเดฟ ล็อกกลับมาเอาละดูครับเวลานี่หมดไปเรื่อยๆครับตั้ม เปิดแล้วครับ โมงเอ้าแล้วโอ้โหไหวแตะทิ้งครับ บอลตั้งอยู่กระดกลูกนี้ไม่ผ่านเดฟครับ ชายมงทิ้งออกมาไม่ออกด้วยครับบอล เตะยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเหลือเชื่อครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับ โอ้โหแป๊กวันนี้จะกลายเป็นฮีโร่ของทีมอยู่แล้วครับโอ้แต่เจอกิจขโมยฟรีลูกนี้เข้าไปนี่โอ้โห นี่ครับหลัง ต้องบอกว่าหงายหลังตึงเลยครับสำหรับดาร์คฮอร์สยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมวันนี้สู้กันสนุกจริงๆครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม